แหม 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 อาจตั้งแต่เด็กเลยนะแก นี่ ต้นกระต้อยหนึ่ง มีดอกซะละ ต้นที่จะเอาดอกไม่ออก ต้นที่ว่าไม่น่าออกกระดันออก อ่ะ เอาไว้กัน เมื่อมาแล้วก็ปล่อย นี่ หนึ่งช่อ ดูต้นเพิ่งจะรัดเนื้อใหม่นี่ ต้นก็ 3 นิ้วเอง แต่ว่าต้นอายุเขาเยอะ ก็ใช้ได้แล้ว โอ้ สองช่อ มาแล้ว <laughs> ไอ้ต้นที่จะเอาอะ ต้นนู้นเอา ต้นนั้นเอา ต้นนั้นเอา ไม่ออก แล้วก็ต้นนู้นเอา ก็ไม่ออก มาออกต้นนี้ แน่นอนจริงๆ อ่ะ ดูต้นนี้ดิ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ต้นนี้ใหญ่กว่า แต่ไม่น่าจะมีดอก ไม่โผล่มาสักดอกเลย มีแต่แขนง มีแต่แขนงล้วนๆ มาดูต้นนี้ล่ะ มีหรือเปล่า ต้นนี้ก็แขนงล้วนๆ นี่ นึกว่าจะเป็นดอกเป็นดวงให้ ไม่เป็น ไม่มีดอกสักกระดอก นี่มีแต่แขนง แขนงล้วนๆ นี่จะเป็นตาดอกให้หรือเปล่า มาลุ้นกัน มาดูอีกต้นหนึ่ง มีหรือเปล่า ต้นนี้ก็มีแต่แขนง ไม่มีท่าทีว่าจะมาเลย มีแต่แขนง ไปดูต้นใหญ่ดิ จะมาหรือไม่มา แขนง มีแต่แขนง ไม่มีดอกเลยจ้า ไม่มีดอกสักดอก ทำท่าอยู่ แต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ลุ้นแล้วลุ้นอีก นี่ จะใช่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแหนงแบบนี้